สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับเตงนาวา วันนี้เราจะมา cast เกม Typical Colors 2 หรือแปลเป็นไทยสีทั่วไป 2 ซึ่งถ้าพวกคุณนั้นเป็นแฟนเกมนี้คุณจะรู้กันว่ามันไม่สามารถเล่นในคอมได้ใช่ปะครับ มันไม่สามารถเล่นในมือถือได้นะครับ ผมพูดใหม่นะไม่สามารถเล่นในมือถือได้นะแต่ตอนนี้เกมเขาอัปเดตใหม่ เล่นมือถือได้ แต่ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ครับ เกมที่โอ้โหใฝ่ฝันมาตั้งนานน่ะ คุณไปตั้งมือถือก่อน ตอนทีเพื่อน กูเล็มไม่ถึง4 กิกะไบต์ 4 กิกะไบต์หรือเงาว่าแรมกูมันไม่ถึง 6 อ่ะ ก็คือมันเป็นอย่างน้อยอ่ะ แต่กูต่ำมา โอ้โห น่าเกลียดทุเรศอุบาทที่สุดเลยอ่ะ <coughs> แล้วที่กูรู้กันนะครับว่า ผมมีรหัสหนักที่หน้าตูดอ่ะที่ผมเมื่อกี้ ซึ่ง รู้หรือเปล่าว่า ผมยังมีอีกรหัสหนึ่งที่ ผมเคยเล่นในรถของพี่ผมอ่ะ ซึ่ง ใช่แล้วครับที่นี่ผมกำลังเห็น ตัวละครจากทีมฟอร์เนสซึ่งในเกมเลโก้ครับเป็นเกมเลโก้จริงๆอ่ะพูดจริงๆนะมันเป็นคือเกมเลโก้อ่ะ ซึ่งเกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ มันก็คือทีมฟอร์เนสในเวอร์ชัน กันเองครับ ซึ่งมันเตือนผมนะครับว่า ตอนนี้เราสู่จะเป็นของเราตัว mobile beta มันจะมีfull frame rate เรียกง่ายว่า เรียก frame rate
The bomb is nearing a checkpoint. Attention! 5 minutes left in the mission. 5 minutes left in the mission.
เล่น มาครับนะครับทุกคน โอเค
Five,
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
four, three, two,
เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สำหรับ mobile ผู้เล่นเท่านั้น
Victory!
โอเค พูดต่อนะครับ เกมเซิร์ฟเวอร์ที่ผมกำลังจะต่อไปนี้นะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผู้เล่นผู้บาย โทรศัพท์แหละพูดง่ายๆ ซึ่งคือไม่ได้ เจอกูไม่ได้หรอก ไพ่หลวง โอ้และในภาพนี้นะครับ ถ้าคุณรู้จักกับชื่อตัวนี้นะครับยูทูบเบอร์กำลังแกงเบงบอสนะครับ ใช่แหละ ฮ่าฮ่า
Mission begins in 60 seconds.
ไปกันพูไปกัน เดี๋ยวเราครับเราไม่สามารถมองเห็นฝ่ายตรงข้ามได้ Bruh, he's so dead. He's in canyon. Grand Canyon ว่างั้น เฮ้ยก็เดี๋ยว Stop the car.
Mission begins in 30 seconds.
โอเค ตายไปแล้วหนึ่งเยียบ
Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Start fighting now.
ตายแบบโง่ๆอ่ะ
Ye diddly.
อีเดียอีเดียอีเดีย What? My ping is so trash, bro. ปิงผมแทบอะ
Attention! 5 minutes left in the mission. 5 minutes left in
เฮียแล้วมันจะระนาบทีมผมกำลังเติมพอยอยู่ไอ้เหี้ยไปกันไปกันไปโชว์บอยยูชายยังโอ้งานที่ผมต้องใช้ไอ้นี่แล้วเฟรมโฟเวอร์เว้ยอีอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
The bomb is nearing its checkpoint.
และเกมที่คุณกำลังเห็นอยู่ตะกี้นี้นั้นก็คือเกมแคสได้เฮียเออทำไมเกมแคส